สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายกันยามแลงครับเนาะ มื้อนี้เฮ็ดงาน 5 โมงครับ งาน 5 โมงครับ ออกหมายครับ มาตกปลาครับผม ออกหมายครับผม เว้าแฮงบ่ได้ มาตกปลาครับ คลองน้ำน้อยๆ ครับ คลองน้ำน้อยๆ หม่องนี้ครับ มาดึกประจำแล้วครับผมเนาะ เฮ็ดงาน 5 โมงก็มา วันอาทิตย์ก็มาเนาะ มันอยู่ใกล้หม่องอยู่หม่องเซาก็ขี่จักรยานมาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ก็มาตกมาเล่นไปเนาะ ผมบ่ได้จับคันเบ็ดก็บ่เป็นตาอยู่ครับผมเนาะ คันมาตะเว็น คันเลิกงานตะเว็น สวบอยู่รอบฝั่งนี่ครับผม บัดยกขึ้นฝั่งแล้วก็สวบครับผม โอ้ย นี่ สวบแล้วครับผม วัดครับผม วัดโดนแล้วครับผม โอ้ย หลุด โอ้ย หลุดครับผม โอ้ โอ้ย โอเคครับผม แหกประมาณแล้ว หลุดแล้วครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ย้ายหมายครับผม